สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็มีของมาส่งจาก Kerry Express นะคะ ก็กำลังสิเปิดเบิ่งว่าข้างในเป็นหยัง หน้ากล่องก็น่าจะเป็นสิ่งของที่ส่งมาจากจังหวัดเลยนะคะ เป็นบักสะตอค่ะ เป็นสะตอเมืองเลยนะคะ ที่เพื่อนส่งมาให้จากจังหวัดเลยค่ะ พู้นน่ะ พากันถ่ายรูปใหญ่เลยค่ะ ลุ้นกันว่าสิเป็นหน่วยงามบ่ค่ะ สวัสดีอีกเทื่อนึงนะคะ ตอนนี้ในร้านเขาเจ้าเปิดเพลงเสียงที่เป็นลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยหมดสิทธิ์ที่จะเอาออกเผยแพร่นะคะ ตอนนี้กำลังจะเปิดกล่องค่ะ พี่น้องคะ มาดูกันเลย ในกล่องนี้ก็จะมีสะตอทั้งหมดสามกิโลนะคะ เราก็พากันสั่งมาจากจังหวัดเลยนะคะ เป็นบ้านเพื่อนนะคะ โลละหนึ่งร้อยบาท ค่าส่งหกสิบบาทนะคะ สามโลหกสิบบาท ป๊าด งามมากเลยนะคะ สามโล ป๊าด ได้หลายแรง ซื้ออยู่ตลาดห้าสิบบาทได้สามหน่วยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะพี่น้องป้องปาย นี่ค่ะ <laughs> มันมีเพลงม่วนเนาะ ก็อยากเต้นแหละเนาะ สวยอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นขายโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าส่งหมู่เราออกเองนะคะ ช่วยอุดหนุนเพื่อนนะคะ เพื่อนเพิ่นมีต้นหมักสะตอนะคะ เนี่ย กินแซ่บแน่นอนค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องหน่วยบักใหญ่ สะตอเมืองเลยกับรสชาติดีมากนะคะ รสชาติดีมาก โอ้โห ได้เยอะขนาดไหน สามร้อยนะคะ ตกรวมค่าส่งก็ตามโลละร้อยซาวนะคะ โลละร้อยยี่สิบบาท นี่ มีแต่ฝักเป่งๆนะคะ เบิ่งสิแกะให้เบิ่งนะคะ ไปไสมันสิมีอันพวงน้อยๆอยู่อันหนึ่งหาบ่เห็น โอ้ย อยู่ไสวะ อ้าว หาลงไปสิเห็นบ่น้อบัดนี้เนาะ เฮ้อ เอ้า สาวขึ้นมาบ่เห็นอีก เอ้า บ่เห็น เออ เห็นบ่ เอ้า บ่เห็น <laughs> มาเบิ่งอีกเทื่อนึงคืออยากหัวเจ้าของแท้เนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องป้องปาย เอา เอา เห็นแล้ว เออ เอาบัดนี้สิปาดนะคะ เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งนะคะ กำลังปาดให้เบิ่งว่าหน่วยมันสิใหญ่บ่ รสชาติมันเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่ คือสะตอใต้บ่ เพราะว่าเมืองเลยเพิ่นก็ปลูกบนเขานะคะ ปลูกบนเขา ที่เคยซื้อมากินก็รสชาติดีมากนะคะ ฝักนี้ก็เป็นฝักที่บ่ใหญ่ปานใดนะคะ ที่แกะนี่ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ หน่วยออกมา ใหญ่นะ ไอ้ที่ทำหน้าแบบนั้นเพราะว่าคิดถึงส้มตำ <laughs> สุดยอดค่ะ แซ่บนะคะ ผู้ใดมักจะแซ่บมากนะคะ สำหรับสตอต้นนี้นะคะ นี่ คันผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามานะคะ หรือว่าขอเบอร์โทรมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ พี่น้องป้องปายคะ สั่งเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ โลละหนึ่งร้อยบาทลูกค้าจ่ายเองนะคะ ค่าส่ง โลละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ค่าส่งลูกค้าจ่ายเองค่ะ ส่งมาจังหวัดหนองคายค่ะ ส่งโลละยี่สิบบาทค่ะ พี่น้องคะ สั่งสามโลหกสิบบาทสำหรับค่าส่งนะคะ ส่งเคอรี่นะคะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ